เดินน้ำยางานเลนนะครับ ไอ้ฝาเลนเราควรตัดให้แคบๆนะครับ ไม่ต้องให้ใหญ่มาก เอาให้เกือบที่เราคิดว่าเราจะแต่งนะครับ ยิ่งใหญ่มันยิ่งเดินยาก เนี่ยประมาณนี้ ผมจะลองใบมีดนะครับ งานเลน ลองให้เหลือพื้นที่เราจะแต่ง ไม่ต้องไปถึงข้างในนะครับ หนีบเหล็ก นี่นะครับ ลองใบมีดเพื่อให้ มันมีช่องว่าง ระหว่าง ตัวฝากับตัวแกน จะทำให้เราเดินง่ายนะครับ ลองไปแล้วครับ นี่ก็เสียบผมเสียบสี่มุมเลย เดินเลน ปล่อยน้ำยามันวิ่งไปนะครับแล้วก็เอียง ชิ้นงานตามไป จะสังเกตว่ามันจะง่าย เพราะมันมีพื้นที่ให้น้ำยาวิ่ง ค่อยๆปล่อยนะครับ ไอ้สลิง นี่ เต็มเลยทีเดียวเต็ม เพราะว่าเรามีช่องให้น้ำยามันวิ่ง พอเต็มปุ๊บเราอย่าเพิ่งหนีบนะครับ เอามือกดไว้เบาๆกดไว้เบาๆไม่ให้มัน อากาศมันดันออก กดไว้สักพักนะครับเราค่อยหนีบ เนี่ยครับมันก็จะไม่นั่น เวลาหนีบก็ค่อยๆดึงใบมีดออกนะครับ หนีบค่อยๆดึงออก หนีบดูนะครับ ถ้าเกิดยังหนีบ ถ้าเกิดยังมันน้ำยามันไม่หนืด มันจะเป็น เหมือนน้ำยาล้นเข้าไปในแกนนะครับ เราก็อย่าเพิ่งหนีบ รอดูให้ เวลาเรากดแล้วมันไม่เป็นไร นี่ก็เหมือนกันครับค่อยๆดึงออก เนี่ยครับ เราจะใช้มือกด น้ำหนักให้มันได้น้ำหนักไว้ก่อน เพื่อเวลาบีบ เราเวลาเราบีบฝา มันจะไม่ยู่ ดูนะครับว่ามันจะบีบ ถ้าบีบแล้วมันไม่ยู่เราก็บีบได้เลย เนี่ยครับในน้ำยาเลน หลักๆคือ ให้ผมจะลองไว้มีดนะครับ ให้มันมีช่องว่างระหว่างแคนกับฝา น้ำยามันก็จะวิ่งไปตามช่องว่าง มันก็จะไม่มีฟอง พอหนีบ ตัวหนีบเสร็จแล้วเราก็รอสักพักนะครับ แล้วค่อยเดินฝาหลังต่อ รอให้น้ำยามันเซ็ตตัวยิ่งนานได้ยิ่งดีนะครับ ก็มาดูองค์ที่เราเดิน นี่ เอาตัวนี้ไปนี่ไปนู่น นี่ครับมันจะ ไม่มีฟองครับ